คือสิมาสุดยอดแท้ บ่ตอบแชทเมียน่ะ คือสิมาแข็งแกร่งแท้ นับถึงสามนะ ถ้ายังไม่เข้าบ้านนะ
ถอดรองเท้าอยู่ ถ่ายคลิปด้วยครับ
หนึ่ง
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
สอง
ครับ
เหตุเกิดจากหมู่เท่โพสต์เฟซบุ๊กค่ะ แคปชั่นก็อ่อยซะเหลือเกิน โพสต์บ่ว่า แต่ว่าไลน์ไปบ่ตอบ หมู่แอมก็เครียดแล้ว หมู่เท่ก็ง้อว่าซั่นพี่น้อง มันบ่เด้ง มันบ่เด้ง ขอโทษครับว่าซั่น คาบนี่หากินเองเลย ถามว่าสิกินอีหยังก็บ่ตอบ แต่มีเวลาโพสต์จั่งซั่นจั่งซี้ อารมณ์เซ็งนิดนึง ก็พ้อ FC ค่ะ หมู่แอมก็เลยยิ้มออก อารมณ์เครียดหมู่เท่เริ่มหายแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าอยากแกล้ง อยากแก้เผ็ด FC ก็บอกว่าให้แกล้งหมู่เท่คือกัน ข้อยฮู้หมู่เจ้าเด้ มื้อนี้หมู่แอมจัดให้จ้า เอาเป็นเนื้อเปื่อยค่ะ
เกาเหลาหมูน้ำตก
ค่ะ เครียดหมู่เท่ บอกให้หมู่เท่หากินข้าวเองเลย แต่ว่าหมู่แอมก็สิสั่งเผื่อหมู่เท่พร้อมค่ะ เป็นห่วงลาว ลาวฝึกหนัก ย้านลาวหิว แต่ก็อยากแกล้งนิดหน่อย ระหว่างที่หมู่แอมถ่าก๋วยเตี๋ยว หมู่เท่ก็คอลมาค่ะ บอกว่า เธอ เธอ น้ำมันเบิด เฮ็ดจั่งใดล่ะ มารับแหน่ว่าซั่น เป็นจั่งใดพี่น้อง มีปัญหาก็โทรหาเมีย อยู่ไกลส่ำใดก็โทรหาเมีย สุดท้ายแล้วมีลูกน้องขับมอเตอร์ไซค์มาพอดี บอกว่าผมซอยบ่ครับ หมู่เท่ก็บอกว่า โอ้ยครับ ขอบคุณหลายๆครับที่มาซอย หมู่แอมก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เท่าไหร่คะ
70 บาทจ้า
70 ค่ะ เมื่อกี้ขับผ่านนะคะ ขับผ่านหมู่เท่นะทุกคน หมู่แอมจะแกล้งบอกว่า ไม่ได้ซื้อมาเผื่อ ดูสิ นี่ ต้องแก้เผ็ดคนที่มันไม่ชอบตอบแชทนะทุกคน เราอ้างนู่นอ้างนี่สารพัด แต่ว่าโพสต์ได้ โพสต์รูปได้ ตอบแชทเมียไม่ได้ แล้วแชทนั้นก็คือถามว่าจะกินอะไรก็ไม่ตอบ นี่มันต้องโดน นี่ เอาไปซ่อนค่ะ จบ ซ่อนก็ซ่อนที่ไหนไม่ไกลนะทุกคน ไว้ตรงเก้าอี้นี่แหละ หมู่เท่มองไม่เห็นหรอก หมู่แอมก็จะทำท่ากินข้าวคนเดียว มาลองเบิ่งค่ะว่า คือสิมาสุดยอดแท้ บ่ตอบแชทเมียน่ะ คือสิมาแข็งแกร่งแท้ เสียงรถมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาลองเบิ่ง อุ๊ย เสียงดัง นับถึงสามนะ ถ้ายังไม่เข้าบ้านนะ
ถอดรองเท้าอยู่ ถ่ายคลิปด้วยครับ
หนึ่ง
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
สอง
ครับ ถอดรองเท้าอยู่แป๊บนึง ขอเวลา 5 นาที ถอดรองเท้าก่อนครับ
ครบแล้วมั้ง 5 นาทีอ่ะ
ใจเย็น เพิ่งผ่านไป 30 วิ
ทำไมต้องช้าตลอดเลยอ่ะ
โอ้ คนมันช้าเนาะ อย่างเฮ็ดช้าเด้ อย่างอื่นช้าอยู่บ่
ทำงานมาเหนื่อยๆ แทนที่จะทำให้มันสบายใจหน่อยก็ไม่ได้ เธอว่าเธอเมื่อยผู้เดียวติราเมศ จะกินไหมข้าวอ่ะ
กินครับผม ซื้อมาให้กินยังบ่ครับ ฮะ ให้กินยังกัน
ต้มมาม่ากินเองเลย เอ็มไลน์ไปเกือบชั่วโมงเธอไม่ตอบ
เออ
เผลอแป๊บเดียวโพสต์รูปได้หมายความว่าอะไร แล้วโพสต์รูปแคปชั่นคือแบบ
อ๋อ แคปชั่นก็แคปชั่นเราไง
ค่ารองเท้าก็ไม่จ่าย การบ้านก็ไม่ส่ง ไลน์ก็ไม่ตอบ
เออ
จะทำยังไงกับความผิดนี้
เดี๋ยวมื้อนี้เบิ้ลให้ครับ ให้กิน
เก็บแรงไว้กินข้าวเถอะราเมศ
เออ
จบ
เอ๊ะ ซื้อให้กินอยู่บ่
อะไร
มีก๋วยเตี๋ยวให้ข่อยกินอยู่บ่
โน่นไปดูตรงเก้าอี้
ครับผม โอ้ แต่ว่าฮักกันอยู่ซั่น ฮักคือเก่าหั่นล่ะ
มานี่
ครับ
ทำไมถึงไม่ตอบแชท
แชทเอาอธิบายให้ฟังนะ อย่างอื่นตอนที่เธอทักมาเรากำลังจะยิงปืนอยู่ตอนนั้นน่ะ ยิงปืนอยู่แล้วที่เราให้น้องถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย เราก็ยิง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 ปุ๊บ พอยิงเสร็จปุ๊บ ถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็โพสต์เลย โพสต์ทิ้งไว้นะครับ โพสต์ทิ้งไว้ปุ๊บ
โพสต์ทิ้งไว้
นะ โพสต์ไว้เลย แล้วก็ใส่ในโทรศัพท์ แล้วก็ไปยิงอีกต่ออีก เออ พอยิงเสร็จแล้วก็กลับมาเปิดโทรศัพท์ปุ๊บ เอาดูเช็คโพสต์ด้วย มันเด้งไหม ดูโพสต์นะว่ามันติดไหมครับ ก็เสร็จแล้ว โพสต์เสร็จเรียบร้อย ไม่ทันโดน แชทเธอก็เด้งขึ้นมาเลย
โอ้โห แชทเด้งขึ้นมาเลยตอน
เด้งว่าอะไรวะ แชท ได้ ทำไมไม่ตอบแชทก็
แชทมันเด้งตอนที่ด่าเลยเนาะ
ใช่ อ๋อ แต่ตอนนั้นไม่เห็นว่าน้องคนถือโทรศัพท์ก็อาจจะปัดปัดออกไง เราก็ไม่รู้เลยว่าตอนบ่ายเราจะไปจัดการเขาดู
<laughs> พูดไม่ชัดนะตอนเนี้ย
เออ ก็จะไปจัดการน้องน้องเลยว่าทำไมไม่ตอบแชทให้หน่อย อ่านแชทให้หน่อย เฮ้ย พี่แชทเด้งมาพี่ ผิดความ
มันแชทใครหรือเปล่า มันเด้งสวนกันหรือเปล่า มึงตอบผิดแชทปะเนี่ย
ไม่มีหรอก แชทเดียว ไม่มี
อันอื่นเป็นอะไร
ไม่มี ไม่มี
มึงหลุด
ไม่มี
อันอื่นเป็นอะไร
ไม่มี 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 โอ้ ถอดร้อน มันร้อนมากเลยตอนนี้ โอ้ย อยู่รถมากแต่หุ่น บ้านหุ่นสนามยิงปืน
มีปัญหากับเมีย
ฮอดบ้านแม่
ปัญหาหยังกับเมีย
เออ
ไปเซ็นน้ำมันไว้พร้อม
เซ็นไว้
เมียจ่ายพร้อม
เซ็นไว้ 2 ลิตรบอกแม่แล้ว 2 ลิตร
แต่ว่ามีความสุข โพสต์แคปชั่นมีความสุข
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ แซ่บอยู่ สั่งหยังมากินครับ
ข้าวมันไก่มั้ง
ข้าวมันไก่บ่ โอ้ มาม่า แต่ว่าฮู้ใจกันคัก ฮู้ใจคัก